สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีรอกนะครับตกปลาหน้าดิน แล้วก็ตีเหยื่อปลอมนะครับ รุ่นเดียวกันซีรีส์เดียวกันมานำเสนอพี่ๆอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นรอก Shimano เอฟ เอ็กซ์ นะครับปี สองพัน นะครับ ยี่สิบ เลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้นะครับเพราะมาเกือบๆนะครับ เกือบๆจะปีใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น เอฟ เอ็กซ์ นะครับ New เอฟ เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบ เลยก็ว่าได้นะครับ ปรับโฉมใหม่นะครับ คุณภาพดีกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้นะครับ โมเดลรอกรุ่นนี้นะครับ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ มีกี่เบอร์กันบ้างนะครับ เริ่มมาตั้งแต่นะครับที่เข้ามานะครับ เบอร์ หนึ่งพัน นะครับ สองพัน สองพันห้าร้อย นะครับ สองรุ่นนี้นะครับ สามรุ่นนี้นะครับ จะเป็น knob จับนะครับ นะครับ ถ้าเป็นเบอร์สาม C สามพัน นะครับ เป็น T-bar นะครับ แล้วก็เบอร์ สี่พัน เป็น T-bar นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด ห้า รุ่นนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด ห้า รุ่นนะครับ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ สองศูนย์สองศูนย์ ก็ว่าได้นะครับ เบอร์ หนึ่งพัน สองพัน สองพันห้าร้อย C สามพัน แล้วก็เบอร์ สี่พัน นะครับ มีด้วยกันหมด ห้า รุ่น ลูกค้านะครับ เลือกใช้ตามความเหมาะสมของหน้างานได้หมดเลยนะครับ เบอร์ หนึ่งพัน นะครับ จะจะเป็นงานนะครับ อัลตราไลท์ตีเหยื่อปลอมนะครับ หรือว่าตกสปิวปาเก็ตเผื่อปลาผิดคิวในบ่อเหมา เบอร์ หนึ่งพัน ก็ใช้ได้นะครับ เพราะนะครับ สเปคเบอร์ หนึ่งพัน นะครับ ให้มานะครับ เบรกสามโล สวายบ่อเหมานี่เอาได้แน่นอนนะครับ กระสูบช่อนนะครับ อัลตราไลท์ตีกระพงข้อกระพง พื้นฐาน basic ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ หรือขยับไซส์มาหน่อยเป็นเบอร์ สองพัน เฉพาะทางนะครับ ก็ตีเหยื่อปลอมอย่างเดียวเลยนะครับ ตีเหยื่อปลอมอย่างเดียวเลย ตัวนี้เฉพาะงานจัดไปนะครับ ให้เบรกมาที่ สี่ โล เพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ ตีชาโดได้นะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งตีชาโดได้ ขยับมานะครับ เป็นเบอร์ สองพันห้าร้อย ตัวนี้สามารถเล่นปลาสวายบ่อได้นะครับ สวายบ่อคือสายเฟียบนะครับ หรือว่าตกปลาหน้าดินก็ยังเริ่มต้นตัวนี้ได้ เพราะ spool ให้มาลึกนะครับ เบรกให้มานะครับที่ สี่ โลเหมือนกันนะครับ นะครับ เบรกให้มาที่ สี่ โลนะครับ แล้วก็มาที่ C สามพัน เป็นสายปลาบ่อนะครับโดยเฉพาะเลยที่ราคาย่อมเยาแล้วก็ตรงสเปคมากๆนะครับ ขนาด body ที่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ เป็นแขน T-bar นะครับ จับกระชับมือนะครับ เวลาเล่นกับปลานะครับ นะครับ เล่นกับปลานี่จับกระชับมือนะครับ ตัวนี้ C สามพัน ก็มีมาให้สายปลาบ่อ ปกติ C สามพัน เนี่ย มันจะไปเจอในรอกตัวแพงๆนะครับ ในโซน สองพัน กว่าบาทนะครับ แต่วันนี้ชิมาโน่ทำ C สามพัน สายปลาบ่อมาให้เลย ไม่ต้องซื้อของแพง และตัวสุดท้ายสายธรรมชาติเบอร์ สี่พัน ปลาอ่างเก็บน้ำนะครับ ปลาแม่น้ำนะครับ ปลาเขื่อน ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ เบรกที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับ แปดจุดห้า กิโลตัวนี้นะครับ เบอร์ สี่พัน เบรกแน่นๆนะครับ เบรกแน่นๆนะครับ แปดจุดห้า กิโลนะครับ สเปครอกนะครับ ตัวนี้นะครับ อัตราทดที่ ห้าจุดศูนย์ นะครับ เบอร์ หนึ่งพัน นะครับ ห้าจุดศูนย์ ถึงเบอร์ สองพันห้าร้อย C สามพัน เลยนะครับ ห้าจุดศูนย์ อัตราทดของรอกเบอร์ หนึ่งพัน สองพัน สองพันห้าร้อย และ C สามพัน นะครับ อัตราทดที่ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ห้าจุดศูนย์ คืออะไร หมุนหนึ่งรอบ นะครับ ไอตัวเนี้ยจะหมุนห้ารอบนะครับ หมุนหนึ่งรอบนะครับ อันนี้จะหมุนห้ารอบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยครับ กลับมาที่เดิมนะครับ อัตราการเก็บสายนะครับ เบอร์ หนึ่งพัน จะอยู่ที่ หกสิบเอ็ด เซนนะครับ เบอร์ สองพัน เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เบอร์ สองพันห้าร้อย ก็ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ และ เบอร์ C สามพัน นะครับ เจ็ดสิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ ส่วนเบอร์ สี่พัน จะเก็บอยู่ที่ แปดสิบสอง เซนติเมตร ก็ถือว่ารอกใหญ่นะครับ เก็บได้ดีนะครับ หนึ่งรอบหมุน นะครับ เก็บได้ แปดสิบสอง เซนติเมตร กับ เอฟ เอ็กซ์ เบอร์ สี่พัน นะครับ ก็วันนี้สินค้าเข้ามาแล้ว พี่ๆนะครับ หรือลูกค้าเลือกซื้อเลือกใช้ตามความเหมาะสมของหน้างานได้เลย ชิมาโน่วันนี้ทำสินค้าออกมา ครอบคลุมทุกงานราคาย่อมเยามากๆ จับต้องได้นะครับ ระบบลูกปืนหล่อลื่นอย่างดี ดูแลรักษาง่ายนะครับ ราคาไม่แพง พี่ๆที่สนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ สั่งซื้อกันเข้ามาได้ สปูลโลหะบอดี้กาไฟอย่างดีนะครับ เบรกแน่นๆ หมุนลื่น ราคาย่อมเยานะครับ ฝากไว้พี่ๆสนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ พี่ๆครับ เอฟ เอ็กซ์ สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ ขอบคุณมากครับ